ทุกคนครับ ตอนนี้หัวใจผมอะเหลือแค่ดวงเดียว พอทั้งหมดแต่ผมน่าจะหมดแล้ว เล่นมุกอะไรครับ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมมีหัวใจแค่ดวงเดียว แล้วทำการผมต้องทำการตามหาหัวใจทั้งหมดที่ผมหายไป หัวใจนี่ก็คือหัวใจ gaming นะครับ ผมต้องทำการตามหาและทำ quest ข้างบนนี้ผม ข้างบนนี้คือ quest ในการตามหาหัวใจผม ซึ่งต้องขุดสิบบล็อกด้วย wood pickaxe อ่าโอเค อ่า ต่อไปก็ขุด ขุด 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 แล้วก็ขุด ขุด ขุด ตอนนี้เริ่มเด้งมาเรื่อยผม จากห้าบล็อกหกบล็อกเจ็ดบล็อก แล้วก็แปดบล็อก แล้วก็เก้าบล็อก สิบบล็อก โอเค เรียบร้อยผมได้ Fortnite Heart นะครับ เป็นเพียง Fortnite ที่ปุ่ม Emergency Button คืออะไรอะโอ้ โอ้โอ้ย โอ้ Amogus โอ้ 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 สู้ มันสู้ มันสู้ สู้อะ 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 อ่ะ สู้อะ สู้อะ ไอ้มังคุดที่สู้อะ ตัวก็เล็กๆไว้โหกระจอกจังเลย เอ้า ผมได้หัวใจอมงคุดนะครับผม ซอส โอเค ผมได้ <laughs> ได้แล้วผม ผมได้มีดของอมงกุฎมานะครับ ตอนนี้ผมได้มีสองอย่างเนาะ มีเพียง Fortnite ซึ่งสามารถขุดได้ทุกอย่างแบบ อืม โอ้โห สุดยอด ต่อไปก็เป็น อ่า ซอสไนท์ครับผม เป็นซอส อมงกุฎ มัน มันทำอะไรได้อะ ก็แค่เป็นดาบอะ ไม่เห็นแรงเลย <laughs> อันนี้ไม่เห็นแรงครับผม ไม่แรงอย่างเนี้ย เฮ้ย ไม่แรงจริงครับผม <laughs> อะไรครับเนี่ย ผมคิดว่าเอาเป็นดาบ ดาบ ดาบหินยังแรงกว่าเยอะนะครับ โถ่เอ้ย สภาพ โอเค เอาเลยครับผม ตา ต่อไปก็จะเป็น อ่า อัญเชิญ Professor Oak อันนี้น่าจะเป็นโปเกมอนนะครับผม เอ้ยใครครับอาจารย์ เอาอะไรเด็กขี้อ่ะ ไปตามหา เอาไม้มาหกสิบหกอันใช่ไหม ไม้สิบหกอันดับได้ครับผม ศาสตราจารย์ออก มาแต่ด่าผมยังเมื่อกี้ เอาช่างดีกว่า เอาต่อไปขุดนะครับ <laughs> ชีวิตนี้ไม่ได้พงไม่ได้พักเลย เอาล่ะ ขุดนะครับ ขุดไม้สิบอัน ตัดไม้อย่าขุดบ้าพอเลย โอ้ย ขาดบล็อกหนึ่ง โอ้ เราจะไป โอ้ แล้วไม่ไกลคือนู่น โอ้โห เฮ้ย ตรงนี้ก็มีนี่หว่า โอ้โห ชีวิตนึกว่าต้องแบบ โอ้โถไกลโอเค วิธีการทำให้คนหัวเราะง่ายๆ อันดับแรกแค่คนตรงนี้ ทุกอย่างก็หนีไปเลย <laughs> ลาก่อน เฮ้ย ด็อกเตอร์ออก ผมเอาไม้ให้แล้ว ด็อกเตอร์ออก โอเค อย่างนี้ปุ๊บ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  โอ้ ผมได้ อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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  อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่คืออะไร ผมได้โปเกมอนนะครับ โปเกมอน Heart นะครับผม สนใจของ อ่า โปเกมอน โปเกมอน ต่อไป เป็นผมได้หางปิกาจู tail นะครับ อ่า ปิกาจู tail มันคือหางปิกาจูใช่ไหม ความสามารถคืออะไรอ่ะ โอ้ ไม่ใช้อะกากเกิน <laughs> อันนี้ให้เรากระโดดเหรอได้เลย คือผมมีความสามารถในการกระโดดสูงมากเราจะทำตามกฎทำไมวะเออให้ทำตามกฎด้วยอะอะไรก็ไม่รู้โอ้ยยุ่งยาก <laughs> ถ้ายุ่งยากขนาดนี้ก็ต่อบล็อกก็จบซะเออแค่แหละมันจะไปยากอะไรวะโอ้ยอะไรอะคนทำตามกฎอะโอ้โหไม่มีใครทำบอกว่าคีโม ไม่เชื่อแหกกฎเลยได้เพจผมได้ฮาร์ปมาริโอผมหัวใจมาริโอว้าวโอเค สามารถกด shift แล้วก็ซุปเปอร์กระโดดผมเป็น super jump โอเค โอเคอันนี้คือต้องไปตามหา Minecraft Heart นะครับผมซึ่ง craft ด้วยการเราสามารถ craft เจอที่ Crafting Table อ่ะอืมมันก็คือกล่อง craft ใช่ไหมล่ะ เออมันมันมันต้อง craft หัวใจในในในอีกรอบเดียวมันทำไมวะเนี่ย <laughs> อาชาดีกว่าโอเคมาไหนกล่อง craft มัน craft อะไรได้ไหนดูสิ ดูหน่อยครับหน่อยครับอืม โอเค Minecraft Heart โอเคผมต้องมี อืมใบไม้กับดินเหรอ เออคือผมไม่มีเหล็กว่าแต่ถ้าไม่มีเหล็กแล้วก็ผมขอ iron golem ได้ไหม iron golem ครับ iron golem อยู่ อ่าฮ่าฮ่า สวัสดีครับผมเนี่ยผมเนี่ยผมมีสิ่งที่ผมอ่ารักมากๆเลยสวัสดีครับพี่พี่สนใจมาเป็น อ่าสวัสดีครับพี่ ฮัลโหลพี่ฮัลโหล <laughs> เออถ้าเราเอาดาบซัดติดาบเอามงกุฎตีนใช่ไหม อืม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 ไม่แรงเลยผมต้องดาบปกติตีครับผมมา ขอเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อย ผมต้องการเหล็กเอามาทำเป็นเชีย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  ตายขอร้อง ฮึบเออสองอันพอดีเป๊ะเลยโอ้ยขออีขอบคุณครับอืมโอเคทำการตัดเลย <laughs> ถอนขนถอนขนถอนขน <laughs> ถอนขน เอ่อต่อไปครับเลยผมเป็น Minecraft Hard โอเคผม ใส่เลยอ่ะละปลดล็อกนะครับผม อ่า hard อ่า summon innocent villager ซึ่งเราต้องการไปสแลบสมันนะผมหวัดดีครับนอร์แมนหวัดดีครับนอร์แมน โอ้สวัสดีครับนอร์แมนสวัสดีครับบ๊อบสวัสดีครับบ๊อบสวัสดีครับนาธานเนธานแล้วก็สวัสดีครับเอ่อลีโอ เอ่อสวัสดีครับใครไม่รู้ อ๋อตีได้ว่ะ โอ้มีโอ้ยโอ้ อันนี้เป็นสกราสกรา <laughs> บ๊อบอืมสกรา โอเคใครชื่อชื่อเจคกับอ่าแดนแดนแล้วก็ครีมโอเคผมได้ จี ที เอ Hard มาครับผมแล้วผมได้ Rocket Launcher Gipping มันคืออะไรอ่ะ โอ้ my god ยิงแม่งเลยโอ้โห มันสุดยอดเลย ต่อไปผมทำการ summon แพ็กแมนได้นะครับ แพ็กแมนในเกมอุ๊บ อุ๊บยังไง ฮัลโหลให้เราเป็นเขามากดกันเหรอ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมเอ่ย ไม่ไหนวะ เอ้ยออกมาดิ เอ้ย ไม่ยากนะหรอกมั้ง เออเอออ่านี่ไงเจอแล้วได้แพ็กแมนฮัทมาสวย เอาล่ะออกไงดีเอ๊ะใครเนี่ย พิกกี้บูเชอร์ เป็น Roblox Heart ซึ่งผม ต้องไปตามหาใช่ไหมได้เลย เอาล่ะเจ้าหมูน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวขังไม่ต้องมั้ง เอาเจ้าหมูน้อย เอาเนื้อมาให้สักดีเอาเนื้อให้สักดี เนื้อกี่ชิ้นนะสิบหกชิ้นโอ้โหห้าเนี่ยสิบหกชิ้นเนี่ย โอเคเป้าหมายเรียบร้อยนี่เลยเนื้อหมูมหาศาลเอาล่ะทีนี้ไปแลกกับไอ้เจ้าพิกกี้บูชเชอร์ดีกว่า <laughs> อะไรอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อน มานี่ก่อนไปไหน ไม่ให้นอนมานี่เลยมาให้แลกก่อนนี่เป็น Roblox Heart ครับผมตอบไม่ โอเคต่อไปผมได้ อะไรอะ permanent strength คืออะไรมันคือความสามารถที่โอ้ยผมแข็งแรงขึ้นแต่ของแข็งแรงครับผมนอนก่อนเดี๋ยว เช้าสดใสหรือเปล่าไม่รู้ต่อไปเป็นฮักกี้วูกี้เป็นโอเคตัวอะไรว้าว what the hell โอ้ what the hell what the hell เจอปืนนี่ จี ที เอ V อืม จี ที เอ เอ้ยเอาตรงนี้ต้องใช้ดาบของเราฟาดฟันมัน ไม่ปังอ่ะอืมอืมสวัสดีพี่ ฮัลโหล เย้วักกี้นี่จะจัดแล้วตอนนี้ผมได้หัวใจครบมาเลยครับผมเย้ทีนี้ผมก็สามารถไปสารภาพแล้วกันได้แต่แต่เกี่ยวกับแค่เพื่อน